ร้าน เอช พี Superbike เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด สวัสดีครับ วันนี้มาดู Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ ตัว Limited Edition โครงแดงนะครับผม คันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ แล้วก็มีการล้มซ้ายขวานะครับ การล้มเครื่องนะครับตัวนี้นะฮะ มีกระจกปลายแฮนด์นะครับ การเบรกกั้นคลัตช์แต่ง ท้ายพับได้นะครับ ดูเลขไมล์ครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ฟังเสียงเครื่องครับผม นี่นะครับ สวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับ เรามีรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับ พันโลหนึ่งเดือนนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ไลน์ แอด แอท เอช พี Superbike นะครับ ก่อนโอนเงินจองนะครับ รบกวนทักหน้าเพจมาสอบถามเลขบัญชีก่อนนะครับ กันมิจฉาชีพนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ